ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการประกอบขวดน้ำ 2,000 ml ก็คือ 2 ลิตรนะคะ มาดูวิธีการกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เปิดมันออกมา นี่ค่ะ เขาจะมีอุปกรณ์มาให้นะคะ ปึ๊บ มี 3 อย่าง มีหลอดนี้ด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำหลอดนะคะ มาเสียบกับนี่ค่ะ 1 ด้าน อีก 1 ด้านคืออันนี้นะคะ นี่ค่ะ เสียบเข้าไป อย่างนี้ปึ๊บ นี่ค่ะ ได้แล้ว เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ใส่นี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เอาด้านนี้ค่ะ ทิ่มลงไป ฝาดู โอเค เรียบร้อยค่ะ ปิดเสร็จสับเรียบร้อย โอเคค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ